แล้วตอนนี้ยังปรับเวลานอนไม่ได้ ยังเหมือนฝันอยู่
อืม
<laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี TikTok ครับที่เชื่อมั่นในครอบครัวเรา แล้วก็ คอยให้กำลังใจภรรยาผมแล้วก็ลูก
เมาฉ่ำยำบันเทิง
อ่ะทุกคน ทรงอย่างแบดไหมคะ ขอบคุณทุกกำลังใจอ่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณครับที่รักครอบครัวผม
ไม่เดี๋ยวนี้บอกว่าเคาะจอเคาะใจกดไลค์กดแชร์ พูดเร็ว
ขอบคุณมากขอบอะไรนะ
เคาะจอเคาะใจกดไลค์กดแชร์
เคาะจอเคาะใจกดไลค์กดแชร์ครับ
เห็นไหมหน้าหล่อเลย
หน้ายังกับประจวด ขอบคุณทุกคนนะครับที่รักใบเตยครับ แล้วเดี๋ยวพี่พักฟื้น สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ อาจจะฝึกเล่นบ้าง เพราะเห็นบอกว่า
นี่ใจส้มของขวัญทั้งนั้นเลย นี่ตอนนี้ได้หัวใจเกือบจะห้าแสนดวงแล้ว
อืมแล้ว
อืมใจส้มหนึ่งร้อยหนึ่งนี่ อันนี้คือหัวใจ อันนี้คือหัวใจ ทุกคนสอนพี่แมนหน่อย สอน ติ๊กต็อก พี่แมนหน่อยว่าของขวัญนี่ นี่เขาให้ของขวัญมาเยอะมากป๊า
ขอบคุณครับ
เขาให้ของขวัญมาเยอะมาก
ขอบคุณมากที่รักใบเตย
ขอบคุณมากที่รักพี่แมนด้วยค่ะป๊าแฟนคลับป๊าเยอะมาก ทุกคนอยากเจอป๊ามาก
ขอบคุณก็อยากเล่นมากแต่ว่าหารหัสไม่เจอ
หมื่นสี่พันคน ดู
คนดูเยอะมากเลยเนาะ
หมื่นสี่พันคนดูปักตะกร้าอะไรดีไหมเนี่ย
ขอบคุณครับ
<laughs>
เดี๋ยวรอ
ขอบคุณค่ะ คุณเจมมี่ ขอบคุณค่ะนี่นี่เขาให้ของขวัญหมดเลยเนี่ยเห็นไหมคูณห้าคูณหกเป็นสติกเกอร์ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ยังเป็น iPhone สิบเอ็ด อยู่เลย เดี๋ยวรอภรรยาซื้อให้ใหม่ก่อน
<laughs> ซื้อ iPhone เจ็ด ค่ะ
เจ็ด
เจ็ด
ที่ไหนครับ สิบเจ็ด เจ็ดนี่มันเล็กนะคะ
iPhone เจ็ด หมื่นหกแล้วแม่ ปรบมือ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ได้ดูได้เห็นทุกช่องทางเนาะ ได้ดูได้เห็นทุกช่องทาง ความดีจะชนะทุกสิ่งนี่ อันนี้ อันนี้พูดพูดได้นะอันนี้อ่านคอมเมนต์แล้วพูดได้เลย
ขอบคุณครับ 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 ตอนนี้
คอมเมนต์มารัวๆ
ตั้งแต่
นี่
ขอบคุณครับ
ขวัญ
อยู่ ตอนนี้ได้ของแถมมาด้วยก็คือสายตายาวนะครับ มองอะไรไม่เห็นละ
อ่าปามาหมื่นเจ็ดแล้วค่ะหมื่นเจ็ดพันคนดูแล้วจะสองหมื่นคนดูแล้วโอ้ยขอบคุณของขวัญค่ะนี่ของขวัญมาเลยขอบคุณค่ะ
โอ้เยอะมาก ขอบคุณครับ แล้วกุหลาบนี่เราทำไง
ขอบคุณ ได้เงินหมดเลย เป็นเป็นดอลลาร์
เหรอกุหลาบโอ้ขอบคุณทุกคนเลย น่ารักมาก
นี่หัวใจมาแล้ว
โอ้
ต้องทำอย่างนี้ด้วยต้องทำอย่างนี้
โอ้ป้าน่าจะทำไม่ขึ้นหรอกเลยนะ
ทุกคนแล้วคือแบตจะหมดอะตอนเนี้ย
ก็ไปเอาที่ชาร์จมาสิ
สบายใจละพ่อมา
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยแปดอุ้ยป้าฟลามิงโก้แปด
โอ้ ฝากใบเตยด้วยขอบคุณนะครับ
เขาอยากดูป๊าไม่ได้อยากดูหนู
ขอบคุณ เอฟ ซี TikTok ครับที่เชื่อมั่นในครอบครัวเราแล้วก็ คอยให้กำลังใจภรรยาผมแล้วก็ลูกนะครับแล้วก็ยังยังน่ารักแบบนี้เสมอ ก็ ทำให้มีกำลังใจมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่ที่รักใบเตยด้วยแล้วก็ ยังยังเป็นแฟนคลับอยู่เสมอก็ อยากจะทำสิ่งดีๆให้กับ คนที่รักเรานะ นะครับตลอดไปนะครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากครับ ก็เดี๋ยวถ้าได้กินอะไรดีๆก็คงจะดีขึ้นแล้วตอนนี้ยังปรับเวลานอนไม่ได้ ยังเหมือนฝันอยู่
อืม
<laughs> เดี๋ยว ต้องถามภรรยาภรรยาเก่ง
ดูแล้วอบอุ่นที่สุดขอบคุณค่ะพี่แมนกินเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับ ได้ครับ อยู่ในตอนนี้กินน้อยอ่ะต้องต้องกินให้เยอะกว่าเดิม
ดีใจที่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันดีใจที่ได้กลับมาอยู่ด้วยกัน
ขอบคุณครับ ได้ได้ได้เขียนหนังได้เขียนอะไรออกมาจากในนั้นเยอะก็จด มีคนน่าสงสารในนั้นเยอะนะครับ ก็อยากจะทำหนังทำอะไรอย่างนี้เหมือนกัน พอดีคุยกับรุ่นพี่อยู่
ขอบคุณค่ะเขาบอกว่าตาหนูเป็นประกายสดใสขึ้นมาก นาลุกดูแลเวทมนต์ดีมากยินดีต้อนรับ
อยากเขียนหนังสืออยากเขียนหนังสือแล้วอุดหนุนด้วยนะครับอยากทำหนังสือ
เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะคิดถึงเวทมนต์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ